สวัสดีค่ะพบกับพี่แมวนะคะ ตอนนี้พี่แมวก็ยืนอยู่ที่นะคะโชว์รูมนะคะ Galax สาขาวงแหวนกาญจนา วันนี้พี่แมวมีการนัดหมายส่งมอบลูกค้าหนึ่งคันตอนประมาณบ่ายสองบ่าย บ่ายสองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะเป็นรถสีเขียวมิ้นท์ของเราสีที่สวยที่สุดเนาะคันนี้นะคะพี่แมวได้ทำการติดตั้งฟิล์มนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งฟิล์มให้ลูกค้าแล้ว ฟิล์มรุ่นนี้จะเป็นฟิล์มรุ่นของโซนอากาศนะคะ ดูอย่างนี้คือมันมืด แต่ถ้าเผื่อนั่งด้านในแล้วอ่ะมันจะค่อนข้างสว่างมากนะคะ แล้วก็รอบคันบานหน้านะคะหกสิบรอบคันก็คือหกสิบรวมซันรูฟก็คือหกสิบส่วนสีนะคะตัวนี้พี่แมวก็ทำการขัดเคลือบนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะคะตัวนี้เราแค่ขัดเคลือบสีธรรมดานะคะไม่ได้มีการแรปใส่ให้ลูกค้านะคะส่วนภายใน ภายในค่ะ ภายในนะคะเปิดมานะคะด้านในเราจะเป็น ตัวเบาะนะคะสีส้มนะคะภายในเราจะมีเลือกสองสีคือสีส้มกับสีดำแต่คันนี้ลูกค้าเลือกสีส้มนะคะพี่แมวก็เก็บรายละเอียดนะคะความสะอาดเรียบร้อยพร้อมกับปูพรม ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็พี่แมวชาร์จนะคะแบตเตอรี่ให้ลูกค้าละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้พร้อมล้อหมุนได้นะคะ มาค่ะตามมาดูด้านหลัง ด้านหลังของเราเช่นเดิมเลยประตูหลังก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะเพียงปลายนิ้วสัมผัส ก็เปิดได้แล้วค่ะ อ่าด้านนี้นะคะพี่แมวก็มีการเบิกสาย Emergency ให้ลูกค้านะคะกับสาย วี ทู แอล ไปให้ลูกค้าใช้นะคะเพราะว่า Home Charge เรายังไม่ได้ติดตั้งให้ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นชุดนะคะปะลมยางให้ลูกค้าเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน นะคะ อ่ะ ดูภายในอีกรอบนะคะตัวนี้ก็ เรียบร้อยหมดตัวนี้ก็จะเป็นใบรับประกันฟิล์มของเรานะคะเป็นฟิล์มโซลาร์การ์ดเนาะ เนี่ยค่ะ แคมเปญตัวนี้นะคะที่ลูกค้าได้รับไปก็คือประกันภัยเราแถมให้สองปีค่ะตัวนี้นะคะสองปีแล้วก็ จะมีการแถมนะคะ ของแถมอีกมูลค่า สองแสนห้าหมื่น ก็จะมีพวก ตัวรับประกันแบตเตอรี่ให้แปดปี สองแสนสี่หมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแล้วก็มีฟรี maintenance ให้ลูกค้าสิบครั้งนะคะรับประกันตัวรถแปดปี แสนหก ค่ะแล้วก็ยังมีแถมนะคะ ตัว บริการฉุกเฉินนะคะแปดปียี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็ไม่จำกัดระยะทางกับเวลาเนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจที่จะ test drive โทรหาพี่แมวได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า ห้า สาม หก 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 นะคะแคมเปญของเรานะคะจะมียาวๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่แมวจะแจ้งแคมเปญอีกรอบหนึ่งวันนี้พี่แมวขอจบ แค่นี้เนาะ นะคะเดี๋ยวพบกันอีกทีหนึ่งตอนส่งมอบรถขอบคุณค่ะ